อาจจะได้มีโอกาสคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านนอก เราชนส่วนกลางนะครับ ท่านนักลงทุนนั้นสามารถติดตามข่าวสาร เราไปที่ภาคอีสานนะครับไปที่จังหวัดขอนแก่น และเมื่อวานนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่ วันนี้เราล่องใต้ลงมาที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา ก็ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับที่มาร่วมเป็นเกียรติในการรับฟังข้อมูลในการนำเสนอการซื้อขายหลักทรัพย์ของบริษัท DEXON เทคโนโลยีจำกัดมหาชน หรือว่าเรามีชื่อย่อว่า DEXON ก็คือ ดี อี เอ็กซ์ โอ เอ็น นะครับ พลังงาน อุตสาหกรรมก่อสร้างโรงไฟฟ้า และอุตสาหกรรมประเภทต่างๆครับ
สร้างนวัตกรรมทางเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำระดับโลกที่มีศักยภาพในการผลิตเทคโนโลยีที่ใช้ในการตรวจสอบระบบท่อลำเลียง ถ้าเกิดว่าดิฉันพูดในลักษณะอย่างนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะยังสงสัยอยู่ว่า แล้วลักษณะการให้บริการที่แท้จริงของ DEXON เนี่ยมีรูปแบบยังไงมองเห็นภาพไม่ชัดเจนดิฉันขออนุญาตในการ อธิบายเพื่อให้ทุกท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ ปกติเวลาที่เราอธิบายลักษณะธุรกิจของ DEXON ให้แต่ละท่านได้มีโอกาสรับฟังเนี่ยดิฉันมักจะเปรียบธุรกิจของเรานะคะ คล้ายๆกับเราเป็นคุณหมอค่ะ นะคะ แล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยก็คือเป็นคนไข้ เราเรามีร่างกายนะคะ สภาพร่างกายของเราเนี่ยเปรียบเสมือนโรงงานที่บริษัท DEXON เข้าไปทำการตรวจสอบนะคะ อุปกรณ์ในร่างกายเราเนี่ยจะมีอวัยวะหลาย ๆ ส่วนนะคะ บางครั้งเนี่ยอวัยวะก็ เจ็บป่วย เป็นอะไรหลายประการปวดท้องปวดหัว เราก็ไม่ทราบนะคะว่าเราเป็นอะไร เราก็ต้องไปพบคุณหมอนะคะ หรือว่า บางครั้งเนี่ยเเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี แต่ว่าเราอยากที่จะตรวจ medical check up ประจำปี เราก็ต้องไปพบคุณหมอนะคะ เนี่ยเราให้บริการตรวจสอบสภาพอุปกรณ์ในโรงงานอุตสาหกรรมคล้ายๆกับคุณหมอตรวจร่างกายเราเลยค่ะ เพื่อที่จะให้รู้ว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานที่สมบูรณ์หรือไม่นะคะ หรือว่าถ้าเกิดอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยมีสภาพการใช้งานไม่สมบูรณ์ เราจะออกรายงานการตรวจสอบให้เพื่อที่จะให้ เอ่อไปละเออทางเจ้าของโรงงานเนี่ยนำรายงานของเราเนี่ยไปวิเคราะห์พิจารณาในการที่จะวางแผนซ่อมบำรุงหรือว่า ทำการ maintenance ตามรอบระยะเวลาอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือ nature ลักษณะของธุรกิจ DEXON เราค่ะ มีการ develop อุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจสอบท่อสำเร็จเป็นครั้งแรกเปิดให้บริการกับลูกค้า อุปกรณ์ดังกล่าวนะคะ เราเรียกว่า ยู ที อาร์ หรือว่าที่ชื่อเต็มก็คือ Ultrasonic Testing Rotating ใช้ในการตรวจสอบระบบท่อลำเลียง ถือเป็นหนึ่งใน จุดที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของการพัฒนาอุปกรณ์อัจฉริยะนะคะ ประเทศสิงคโปร์นะคะ ชื่อ Dacon เอ่อ Inspection Services สิงคโปร์ในปีนั้นนะคะ ต่อมาปี สองพันสิบหก เป็นอีกหนึ่งจุดที่บริษัทประสบความสำเร็จในเรื่องของการพัฒนาอุปกรณ์ตรวจสอบระบบท่ออีกประเภทหนึ่ง เราเรียกว่า เอ็ม เอฟ แอล หรือ Magnetic Flux Leakage เป็นอุปกรณ์อัจฉริยะ robot ที่ใช้ในการตรวจสอบท่อระบบท่อลำเลียงเช่นกันนะคะ
นะคะเป็นรายได้ในส่วนของการตรวจสอบท่อขั้นสูงนะคะ หรือว่า inline inspection ค่ะ ซึ่งสร้างรายได้ให้บริษัทอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะในปีที่ผ่านมา และรองลงมานะคะเป็นการให้บริการในส่วนของเทคโนโลยีขั้นพื้นฐานค่ะ หรือ conventional เอ็น ดี ที นะคะ ซึ่งสร้างรายได้ให้กับบริษัทอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของธุรกิจประเภทอื่นๆนะคะ อีกเล็กน้อยค่ะ ค่ะแล้วก็หลังจากสถานการณ์โควิดได้คลี่คลายลงก็คือปีล่าสุดนะคะ ซึ่งจะเห็นว่ารายได้รวมของบริษัทเนี่ยเติบโตในปีล่าสุดสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ได้นะครับต่อไปนะครับภายหลังที่เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วนะครับครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบ
ดรเกิดเป็นผอผู้อำนวยการของไอ วิศวกรไทยเนี่ยไปให้บริการต่างชาติมากกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกจริงๆเราเป็นบริษัทเล็กๆที่ตั้งอยู่บ้านฉางแต่ว่า บริษัท DEXON นะคะเป็นผู้ให้บริการตรวจสอบทางวิศวกรรมค่ะ แล้วก็เป็นผู้คิดค้นนวัตกรรมทางเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการตรวจสอบระบบท่อลำเลียงนะคะ เพื่อที่จะให้มั่นใจว่า <coughs> อุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจสอบ อุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมทุกกลุ่มอุตสาหกรรมอะค่ะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน แล้วก็ไม่สร้างอันตรายให้กับสิ่งสิ่งแวดล้อมค่ะ
บริษัทนะคะหลักๆแล้วโครงสร้างรายได้ของบริษัทจะประกอบด้วย สามสามส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะเป็นรายได้จากการให้บริการธุรกิจประเภท Advanced เอ็น ดี ที นะคะ หรือเทคโนโลยีขั้นสูงค่ะ แล้วก็ลำดับที่สองนะคะเป็น รายได้จากการให้บริการตรวจสอบท่อขั้นสูงนะคะ หรือ Inline Inspection ค่ะ แล้วก็ลำดับที่สามนะคะเป็นรายได้จากการให้บริการในด้าน Conventional เอ็น ดี ที การตรวจสอบแบบไม่ทำลายขั้นพื้นฐานค่ะในส่วนของต้นทุนค่ะ ต้นทุนของบริษัทหลักๆ คือเป็นต้นทุนทางด้านค่าแรงค่ะ ที่เป็นประมาณร้อยละหกสิบของรายได้รวม
ก็หลักๆเลยเป็นเรื่องของการระดมทุนเพื่อที่จะใช้ในการขยายกิจการ เนื่องจากว่าบริษัทมองเห็นถึงโอกาสในการเติบโตในตลาดต่างประเทศ แล้วก็โอกาสในการพัฒนาเทคโนโลยีที่บริษัทใช้ในการให้บริการตรวจสอบกับกลุ่มลูกค้าค่ะ ทะเบียนจัดตั้งบริษัทลูกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา รวมถึงประเทศเนเธอร์แลนด์ เพื่อขยายตลาดในพื้นที่ยุโรปนะคะ ส่วนวัตถุประสงค์ที่สองเนี่ยจะนำไปใช้ในการ เป็นทุนในงานวิจัยและพัฒนาสร้างผลิตภัณฑ์ แล้วก็เทคโนโลยีของอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจสอบระบบท่อลำเลียงนะคะ วัตถุประสงค์ที่สามก็จะมีเรื่องของการจ่ายคืนเงินกู้ แล้วก็วัตถุประสงค์สุดท้ายก็จะใช้เป็น working cash ในกิจการค่ะ
ครับสำหรับการเตรียมความพร้อมของทางบริษัท
ครับตอนนี้ DEXON ก็ ได้รับอนุญาตให้เสนอขายหุ้น ต่อประชาชนจากสำนักงานกลต.เรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อวันนี้เองนะครับก็บริษัทก็จะเดินหน้าเต็มที่นะครับในการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ แล้วก็เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ ไอ ในเร็วๆนี้ครับ
DEXON นะคะเป็นบริษัทที่ ดำเนินธุรกิจมายาวนาน ยี่สิบแปด ปีนะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของ การพัฒนาอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจตรวจสอบระบบท่อลำเลียง แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้นำนะคะในประเทศไทยรวมถึงในพื้นที่เอเชีย มีเป้าหมายในการที่จะเติบโตในระดับสากลนะคะ เราพยายามที่จะพัฒนาบุคลากร engineer ไทย ให้มีความรู้ความสามารถระดับเทียบเท่าสากล ก็ฝากหุ้นของ DEXON เอาไว้ให้ทางชาวสงขลานะคะ พิจารณาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ